พี่น้องครับในพจนานุกรมของน้องอุ๋งอิ๋งไม่มีคำว่าไม่ได้และเป็นไปไม่ได้ครับ
ใช่
อีหยังก็เกิดขึ้นได้เสมอแล้วความสามารถของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงตั้งแต่เฮาติดตามตั้งแต่ต้นเลยตั้งแต่เข้ามามือแรกจนถึงมือนี้
ค่ะ
เราเห็นถึงความสามารถที่หลากหลาย
ใช
บ่ว่าสิ่เป็นการร้องเพลงของเจ้าของการเอาเพลงในตำนานมาร้องหลายๆเพลงกาเฮ็ดเอาแฟนคลับแฟนเพลงขนลุกหลายๆเพลงเลยนะยิ่งมีอยู่ช่วงหนึ่งร้องเพลงแม่พุ่มพวงโลกของผึ้งป๊อดพี่น้องครับ
แม่น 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 ป๊าด จนเฮ็ดให้คนไห้นำแหม
อืม
มันซึ้ง
เอาอีหลีมื้อนั้นโลกของผึ้งเฮาไปฟังเองกับหูเลยได้อยู่อันนี้สาวกุกมื้อนั้นอยู่งานอยู่อันร้อยเอ็ด
กินใจ ร้อยเอ็ดอืม
เราอยู่หน้าเวทีป๊าดร้องคือแบบ
ร้องดีเนาะ
หน้าเวทีเออขนลุก
ร้องดีมากเสียงดีมาก
ขนลุกเป็นเวอร์ชั่นที่เพราะอีกเวอร์ชันหนึ่งเลยนะเวอร์ชันอุ๋งอิ๋งน่ะ
ใช่
อืม
แบบ
แล้วก็เห็นน้องร้องเพลงนั้นมื้อนั้นลืมหูจีบกะม่วนร้องเพลงกระแสนี่ม่วนทุกเพลง
อืม ม่วน แม่นล่าสุด
กระแสที่กำลังมาแรง
อืม ล่าสุดร้องเพลงหยังบัดนี้
ล่าสุดพี่น้องครับมื้อคืนนี้ผู้ใดได้เห็นแน่น้องอุ๋งอิ๋งหยิบเพลงยายแลมมาร้อง
อืม อืม นั่นแหละ
ยายแลมหรือบ่แม่นยายแหลมเด้อ
เออ
ยายแลมครับเฮาก็ไปเห็นอยู่อ่าเฮาไปเห็นคลิปในหลายๆช่องเพิ่นเอามาลงเราไปเห็นอยู่ในช่องใหญ่เนาะ
ยายแหลม กำลังเป็นกระแส อืม ค่ะ
อ่ะสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นก็ได้เอามาลงเอาสาวกุ๊กอ่านส่งงานก่อน
อ่าแต่ล่า อ่า ล่าสุดส่งงานก่อนนะคะ น้องอุ๋งอิ๋งโพสต์ส่งงานนะคะ
อืม ครับ
ขอบพระคุณที่เอ็นดูหลาฮักแพงหลาตั้งแต่มือแรกจนฮอดมือนี้
อืม
พ่อพ่อแม่แม่ก็ฮักแพงหลาหลาย
ครับ
อ่า แพงหลาอยู่ตลอด อ่า มื้อนี้พ่อพ่อแม่แม่มาให้กำลังใจหลาหลายอีหลีจ้า
ครับ
ขอบพระคุณที่บ่ถิ่มบ่ป๋าหลามื้อนี้หลามีความสุขอีหลีจ้า
อืม
ขอบพระคุณผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของหลา ขอบพระคุณโอกาสดีๆจากผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่สนับสนุนหลา ขอบพระคุณพ่อโจ แม่นุช ย่าสุภาพ ลุงอำนาจ และก็วงสาวน้อยที่มอบโอกาสให้หลา ขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ที่ฮักแพงหลาเด้อจ้า แล้วก็แฮชแท็กพ่อร้อย แฮชแท็กกำลังใจนาฮานแฮชแท็กพ่อณรงค์
ครับ
แฮชแท็กพ่อสงวน
อืม
แฮชแท็กแม่ฮักเยอรมัน แฮชแท็กไลฟ์สดพ่อยุทธ แฮชแท็กแม่ฮักอรุณธร แฮชแท็กพ่อกำธร แฮชแท็กพ่อไอพี่บุ๋มบิ๋มเอ็ม แฮชแท็กกำลังใจคนเก่ง แฮชแท็กพ่อชัยวัฒน์ แฮชแท็ก เอฟ ซี ไต้หวัน แฮชแท็กแม่จิราพร แฮชแท็กพ่อวันชัย แฮชแท็กแม่ประภาพร แล้วก็แฮชแท็กตุ๊กตาด้านหน้าเวที แล้วก็
อืม
มาลัยด้านหน้าเวที แล้วก็ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวที ที่มอบให้ลาและก็สิ่งของมากมาย
ไปเบิ่งตุ๊กตาเพิ่น
ที่มอบให้ลา เออ
ตุ๊กตาตัวบักใหญ่
แล้วอีหลาก็ฮักพ่อพ่อแม่แม่ด้วยจ้า มาเบิ่งด้วยจ้าพวงมาลัย
ไปเบิ่งตุ๊กตาตัวบักใหญ่พี่น้อง
แม่นบ่ โอ
โอ้ตุ๊กตาสีแดงๆเป็นจระเข้หรือไดโนเสาร์สักอย่างนี่ล่ะ
้ยเต็ม เต็มรถละเนาะ อันนี้มาลัย
อืม
มาลัยที่มอบให้ลา ได้ทุกวันเลย จะได้มากได้น้อยน้องก็ออกมาขอบคุณรางวัลน้ำใจทุกๆคนที่ให้น้องนะคะ
แมน จะสิตกใจตุ๊กตาเด้อถ้าเบิ่งเด้อ
เนี่ยแหละ ใจใส่
นี่ล่ะต่อไปนี่ล่ะ
ใส่เขากำลังเขา ป๊าดพวงมาลัยเขามาได้ยุดอยู่นี่
นี่
ป๊าด
<laughs> รูปอีหยังสรุป
ไดโนเสาร์
ฮิปโปเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูก่อน จระเข
ไดโนเสาร์อ๋อจระจระเข้ติ
้ จระเข้สีแดงเนี่ยดูตาดูปากมันอะดูตาทรงมันอะ
อ๋อ อืม
จระเข้
ตัวบักใหญ่พี่น้องเต็มรถ
จระเข้ย่อส่วนแมน
เต็มรถพอดี
แมนใหญ่กว่าคนค่ะพี่น้องป๊า
อืม
ดแล้วก็อะไรอีกของกินหูได้กระติก
กระติก
ได้กระติกได้ยังนี่ได้หมอนได้สาดเออเป็นประโยชน์เบิดค่ะ
กระติกน้ำ อื ม อืม
ป๊าดมีแต่แนวมีประโยชน์ค่ะพี่น้องอันนี้อะไรคะ แว่นตา
แว่นตา
อ่านี่แว่นตาค่ะ นี่แหละค่ะน้องก็น่ารักทุกวันส่งงานทุกวันเลยนะคะ โอ้ขอมากรูปนี่บาวจู
สวยสวย
เนี่ยที่รูปนี่
อันนี้น้องโพสต์บ่นี่
ใช่อันนี้น้องโพสต์ว่ามือแรงพอกันอยู่วัดน้องสิมตำบลสะอาดสมบูรณ์อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะวันนี้นะมือแรงเนาะอย่าลืมมาให้กำลังใจหลานในเด้อจ้านี่ค่ะ
น้องโพสต์ล่าสุดนี่ไง ครับ อืม
ที่ร้อยเอ็ดนะคะ
อืม
หลายเด้อหลายเด้อพี่น้องทางร้อยเอ็ดเด้อไปเบิ่งสาวหน่อยเพชรบ้านแพง
ครับ ครับผม
หาน้องอุ๋งอิง
อ่ะไปเห็นคลิปอยู่ในช่อง
ค่ะ
สาวน้อยเพชรบ้านแพงช่องใหญ่เพิ่นเพิ่นก็ได้ลงไว้อุ๋งอิงยายแหลมมากยายแหลมมาก
จ้ะ อ่า
อืมนี่
จังใด
ซ้อมบนเวทีแบบไม่ดูเนื้อเพลงแล้วนะ
ใช่ไหม
อนาคตอาจจะเห็นน้องเอาไปโชว์
น้อง น้องน้องแค่ร้อง
อู้พลังเสียงแหม
แต่ผมก็ไม่มีลิขสิทธิ์ใช่ไหม
อืม อู้เสียงขึ้นสุดครับ
เนาะ จริงเนาะ อืมผู้ใดเต้นเนี่ยสิเด้
อืม
ป๊าด
โอ้
ป๊าดขนลุก
โอ้
โอ้ ป๊าดสุดยอด
โอ้
อือหือ
อู้คนหัวโลก
แล้วมันขึ้นน้องบ่ได้โชว์เต้นบ่เพลงนี้
บอบอเอามาซ้อมก่อนเช็คซาวด์อนาคตไอ้แน่
โอ้ ป๊าด มื้อนี้บ่จ้ะเนาะ
เนาะ
ป๊าด
อุ้ยเสียงแหม
เพลงนี้แต่แต่มวนแถเนาะ
ยิ่งเอาโอโอฮะโอวังนึงน่ะ
เออ
ป้าจงขนลุกพี่น้อง
มาเพลงนี้ก็มาแรงเหมือนกันนะคะ
อุ๋งอิ๋งแสดงว่าความสามารถหลากหลายคักร้องวาไรตี้ก็ได้ทีเนี้ย่
ร้องได้ใช
ร้องวาไรตี้ก็ได้
ร้อง ร้องได้ทุกแนวไม่ว่าจะเป็นลูกทุ่งจ๋าเนาะเขาเอิญเนาะอินดี้เนาะวาไรตี้อินดี้ปาด
อืมลูกทุ่งจ๋า อืมอินดี้วาไรตี้ หมอลำก็ได้หมอลำจ๋า
แมน หมอลำก็ได้ลูกข้อลูกเอื้อนก็ได้เห็นไหมเมื่อกี้นะปาด
แต่ว่าพูดถึงว่าเสียงของน้องอ่ะมันเข้ากับทุกเพลงที่เอามาลองคือเวอร์ชั่นต้นฉบับทำไว้ยังไงเขาดียังไงก็ได้แต่ว่าพอมาถึงเวอร์ชันอุ๋งอิ๋งแล้วมันจะเป็นภาพจำเป็นเวอร์ชันอุ๋งอิ๋งเลยเพราะว่าเสียงของน้องมันจะเป็นเสียงที่แบบว่า
อืม น้อง อุ๋งอิง เสียงเป็นนอกเสียงเอกลักษณ์
อยู่ในคีย์ที่แบบ
อืม
หาคนมาแตะตรงคีย์ยังเสียงยากอยู่เด้มันกว้างมันกังวานแล้วมันกะมันเข้าถึงแหมเขาเอ่ยว่ามันสุดแหมอืม
อืม มันสูดมันสูดอืมน้องเขาถึงเบิด
แต่ เหลือเพลงหนึ่งอยากได้ยินน้องร้องกำลังดังในตอนนี้
เพลงอะไร
เมียเช่าเมียอย่างนะเสียงคนลือน่ะแหมว่าไหนได้ยินน้องร้องเดี๋ยวเคยได้ยินบ่เสียงคนลืออันทุกแรงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเช่านั่นน่ะของทหารฝรั่งน่ะนะ
ของใคร ของใคร อืม
เขากำลังฮิตอยู่หาฟังว่าอุ๋งอิ๋งเสียวเพลงนี้มาเสกเศร้าบอ
เหรอ อยู่ไหนอยู่ไหนตัวต่อเหรอ
อืมกำลังดัง
ฉันไม่ค่อยเล่นฉันไม่ค่อยชอบฟังเพลงเท่าไหร่แต่ว่าฉันก็นี่แหละฉันก็ชอบดูหมอลำอยู่
อืม อืมนี่ล่ะพี่น้องครับเว้าถึงว่าเหมือนที่ผมขึ้นไปเมื่อตอนต้นคลิปแต่ว่าในพจนานุกรมของอุ๋งอิ๋งในความแบบว่าในสมองในหัวเนี่ยไม่มีอะไรที่น้องทำไม่ได้แล้วก็บ่มีคำว่าเป็นไปบ่ได้ไม่มีคำว่าทำไม่ได้อีหยังกระซังจะท้าทายขนาดไหน
อืม อืม อืม
ถามว่าถึงมืออุ๋งอิ๋งแล้วอ้าวอุ๋งอิ๋งได้พยายามแล้วอุ๋งอิ๋งทำได้เสมอ
ทำได้เนาะเอาอยู่เนาะ
อ่า อีหลีครับแล้วยิ่งนี่ภาพยนตร์นี่ไงหนังนี่เด้
อ่า เนาะซีซีอันนี้เนาะ
อ่า
<clears throat> บอสโจก็ได้อ่า
บอโจทุ่มทุนสร้างสิบสองล้านครับพี่น้อง
ป๊า ด
ดึงโต
เอาเทเอาเท
ดึงโตบอกว่านักแสดงระดับแถวหน้าของวงการหมอลำมาแสดงที่เปิดโตมาแล้วก็มีใหม่พัชรี
ใช่ มีแต่หัวหน้า บอสนก
บอสนกพงศกร
แมน
บอยสิริชัย
แมน
มีฮอตหม่ำจกมก
แมน
ตลกชื่อดังอีก
ป๊าด
แล้วก็อีกหลายคน
ระดับประเทศ
อืม
เนี่ยถ้าหนังเข้าโรงคาดว่าจะมีคนเหมาโรงหนังให้แฟนๆได้ชมกันไหมครับ
อืม
กับภาพยนตร์สาวน้อยพ่อโจอุ๋งอิงต่อรอบประมาณ สามหมื่น กว่าบาท
อืม
คาดว่าจะมี เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีมีเหมาไหมครับ
อืม มีอยู่แล้วครับ
ต้องมีอยู่แล
มีอยู่แล้ว
้ วป๊าดต้องมีอยู่แล้วค่ะพี่น้อง
อืม
แล้วภาพยนตร์เรื่องนี้ได้ชื่อเรื่องยัง
ยัง
ยังมันบอก
อืม
ก็ยังรออยู่เนาะว่าจะเป็นชื่อเรื่องอะไร
อืม
แล้วภาพยนตร์ภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ฉายทั่วประเทศไทยมีทุกโรงภาพยนตร์
เนี่ย เป็นภาพยนตร์เป็นหนังเรื่องแรกที่หมอลำเป็นคนสร้าง
อื
แล้วเอาแบบว่าหมอลำมาถ่ายเนาะหลายๆวงนะบ่แม่นแค่สาวน้อยนะ
ม
เอาหมอลำมารวมกันเนี่ยถ่ายหนังเรื่องนี้
อ่า แม่น
เป็นเขาเอิ้นว่าเป็นปรากฏการณ์ใหม่ของวงการหมอลำก็ได้เด้เนาะว่าบ่
หมอลำปรากฏการณ์ ใช่ใช่
อ้อ
โหบอสโจเพิ่นทุ่ม ทุ่มทุนสร้างมาก
อืมเนาะอีหลีเนาะอยากเบิ่งแล้วเนาะ
แก ที่เห็นบอที่เราบอกว่าจะได้กำไรหรือไม่ได้กำไรก็คือผมได้ตั้งใจจะทำแล้ว
อืม อืมอีหลี
แต่พ่อเพิ่นว่า
ทำด้วยใจ
เออทำด้วยใจ แต่พ่อเพิ่นว่าจะมีคนเหมาโรงให้แฟนๆได้ชมบอ
อืม
มี เอฟ ซี มาตอบนะคะว่ามีค่ะดิฉันจะเหมาให้ชาวบ้านไปดู
อ
สนับสนุนคนอีสานบ้านเราร้อยเปอร์เซ็นต์เห็นบอกแค่โพสต์บกี่นาทีแฟนคลับก็มาตอบขอบคุณครับ
ืม อืม
เหมาเหมาให้น้านาอาอาป้าป้ายายายไปนั่งดูช่ำๆสบายดูหนังสาวน้อยค่ะ รอรอค่ะอ่า
ครับผม
เข้ากับบพา
แล้ว มีแฟนคลับต่างประเทศบอกว่าถ้าหนังเข้าซ้ายมือใดจะบินจากต่างประเทศเข้ามาชมเลย
เข้ามาชมป๊าดพฤศจิกาไงรอเลยค่ะ
พฤศกลางเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับผมรอชมได้เลย
ใช่รอเลยค่ะ อือหื
เชื่อว่าคำเว่าอุ๋งอิงมือนั้นที่บอกว่าสิพาพ่อโจ
อ รวบรวมรวม ดัง
รวยจากเงินพันล้านนี้
ดังรวย อ่า
อาจจะเป็นจริง
เป็นจริง
ใกล้ๆนี้ก็ได้นะบอกถึงเนาะ
ใช่
นี่ล่ะพี่น้องครับอืม
ตื่นตา อืม
อ่ะโอเคครับฝากน้ำมือนีงานยูรอยเอ็ดนะครับผมไปรับชมหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงแสงสีเสียงยิ่งใหญ่อลังการวันปีนี้จัดเต็มมากๆไปให้กำลังใจเพื่อนหลายๆเด้อพี่น้องเด้ออ่ะสำหรับมื้อนี้เฮาสองคนขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
ค่ะ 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 สวัสดีค่ะ